สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยว ผมเล็กสิงห์บุรีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับเช้ามืด วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้อากาศดีมากครับท่านผู้ชม ผมเฮียปุ๊ยิปซีนักไก่พากินพาเที่ยว พี่เจี๊ยบข้าวต้มแล้วก็น้องโอมลพบุรี 5 คันครับท่านผู้ชม ยิงยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับสายเอเชียยาวๆเลยครับ วันนี้เราก็จะไปทาน ต้มเลือดหมูรสเด็ดกันนะครับท่านผู้ชม เส้นทางที่ใช้ก็สายเอเชียครับยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ลงสะพานเดชาแล้ว สังเกตไฟแดงแรกนะครับเลี้ยวขวาเลยครับเข้าตลาดครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเลี้ยวขวามาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ตรงอย่างเดียวเลยครับ มุ่งหน้าเข้าตลาดปากน้ำโพครับ ร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้ชื่อร้านซุ้ยเครื่องในหมูนะฮะหรือบางคนเขาก็เรียกร้านนายซุ้ย ต้มเลือดหมูนะครับเป็นร้านเก่าแก่ของเมืองนครสวรรค์ เปิดให้บริการมาแล้วกว่า50ปีครับท่านผู้ชม EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณนักไก่นะครับ แกก็มากินบ่อยครับแกเลย ชวน เพื่อนๆ Heart2Wheel ไปลองชิมกันครับ เราก็เลยถือโอกาสรีวิวของอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไปดูกันเลยครับว่าจะอร่อยแค่ไหนครับกับซุ้ยเครื่องในหมูหรือร้าน นายซุ้ยต้มเลือดหมูนครสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมเล็กสิงห์บุรีนะครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับ EP ที่ 5 แล้วนะครับวันนี้เราก็มาทานมื้อเช้ากันที่ซุ้ยเครื่องในหมูนะครับเขาว่าเป็นร้านต้มเลือดรสเด็ดในจังหวัดนครสวรรค์นะครับแห่งเดียวเลยครับอยู่ในเมืองนครสวรรค์นะครับลงสะพานเดชามาเลี้ยวขวานะครับผม ที่นี่ที่เดียวเลยครับต้องมาชิมกันให้ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เราโชคดีครับท่านผู้ชมเรามาถึงกันแต่เช้าเลยนะครับประมาณ 7 โมงเพราะเราออกกัน 5:30 นะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมเครื่องในไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ไม่มีเหม็นคาวเลยนะครับน้ำซุปก็ นัวมากๆเลยครับเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ ผมติดใจเลยครับมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวต้องมาซ้ำอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม เด็ดมากๆครับอร่อยครับ ร้านนี้มีจิงจูฉ่ายนะครับผักจิงจูฉ่าย ทานกับต้มเลือดหมูร้อนๆเนี่ยสุดยอดเลยนะครับจิงจูฉ่ายก็ช่วยลดความดันปรับสมดุลแล้วก็ขยายหลอดเลือดให้กับร่างกายด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ น้าไก่พากินพาเที่ยวด้วยนะครับ มื้อนี้เด็ดมากๆครับน้าไก่การันตีครับว่าอร่อยครับท่านผู้ชมครับ ซุ้ยเครื่องในหมู มาลองกันให้ได้เลยนะครับ กลางตลาดปากน้ำโพเมืองนครสวรรค์ครับท่านผู้ชม หลังจากเราอิ่มท้องกันแล้วเราก็ เดินทางกันเลยนะครับจุดหมายต่อไปที่เราจะไปก็คือ จังหวัดกำแพงเพชรครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ ผมเล็กสิงห์บุรีสองล้อพากินพาเที่ยว ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แล้วตามไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube Heart2Wheel ตามลิงก์ด้านล่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ